สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวิดีโอนี้มาให้ความรู้เรื่องโหราศาสตร์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะมีเคสเคสหนึ่งที่ มาดูดวงเมื่อช่วงระยะเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับดวงดีมากนะครับต้องบอกว่ามีหลายส่วนที่โดดเด่นในดวงแต่เขาเลือกตั้งชื่อโดยการใช้นามของดาวบางดวงนะครับเลยส่งผล อาจให้ดาวสำคัญในดวงชะตาส่งผลให้เกิดโทษแก่ดวงชะตานะครับครูจะใช้วิดีโอชื่อวิดีโอเนื้อหาของวิดีโอนี้ว่าทำไมชื่อจึงกลายเป็นตัวกำหนดเรื่องราวของชีวิตนะครับชื่อสำคัญมากนะครับไม่ได้ตั้งสุ่มสี่สุ่มห้านะไม่ได้เอาแค่สีมนตรีมาตั้งนะครับไม่ได้เอาบริวารมาตั้งอันนี้เราต้องพิเคราะห์ที่ดาวที่อยู่ในดวงชะตาด้วยใครที่มีดาวกุมลักษ์ใครที่มีดาวกาลีกุมลักษ์เราก็สามารถที่จะแก้ความเป็นกาลีที่กุมลักษ์ได้แต่ใครที่มีดาวกุมลัคนาเราก็ต้องเลี่ยงในเกณฑ์แห่งการตั้งชื่อในบางกรณียกตัวอย่างนี้ครับเจ้าชะตาเกิดวันอังคารลัคนาสถิตราศี ราศีตุลนะครับโดดเด่นมากเพราะว่า หนึ่งคือดาวเสาร์กุมลักษ์เป็นเอกนรเกณฑ์ดาวเสาร์เป็นเดชทางทักษาเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและได้ตำแหน่งมหาอุดถือว่าเด่นมากนะครับพฤหัสลอยอยู่ในภพพันธุเป็นสี่กลักษณ์นะฮะเป็นประทุมเกณฑ์ดาวลอยอยู่ในราศีทวารคือราศีแม่ธาตุราศีเมษราศีมังกรราศีตุลและราศีกรกฎครบทุกมุมนี่คือดวงของนี่คือดวงอุสีทวารนะครับจตุสไดนั่นเองนะครับโอ้โหโดดเด่นด้วยประการทั้งปวง แต่เจ้าตาท่านนี้มีข้อเสียตรงที่พระราหูเล็งลักษณ์ต้องเกณฑ์พินทุบาท นะครับแล้วก็อาจจะมีดาวพฤหัสมาแก้ให้ให้ได้บ้างนะครับแต่อาจจะมีบางมุมที่อาจจะ ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความยากลำบากหน่อยตามความเป็นพินทุบาทแต่เนื่องด้วยดาวเสาร์ดาวพฤหัสโดดเด่นก็ยังมีมุมมองว่าเออโอเคในอนาคตอาจจะ โดดเด่นนะครับขึ้นมาได้ ดวงชะตานี้นะครับเกิดวันอังคารนะฮะดังนั้นนามดาวพฤหัสบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งพอพานพอสำเภามอม้าฟอฟัน อักษรเหล่านี้คืออักษรของนามดาวพฤหัสเจ้าชะตาเลือกนามดาวสีวันเกิดมาตั้งนั่นก็คือดามดาวพฤหัสบดีถ้าหากตั้งนามดาวพฤหัสบดีถ้าเรานับบริวารที่ดาวพฤหัสหรือดาวประจำวันเกิด นะครับมันจะส่งผลให้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเดชเดิมกุมลักษ์ได้ตำแหน่งเอกานรเกณฑ์กลายเป็นกาลกินีของชื่อกุมลักษ์ คนลัคนาตุลมีดาวเสาร์เป็นดาวคาดถ้าตั้งให้พฤหัสเป็นบริวารของชื่อดาวที่เป็นองค์เกณฑ์จะกลายเป็นคาดกุมลักษ์ทันที นะครับชีวิตเขาก็เลยเกิดความ อิลุก ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนาะมันจะใช้คำว่าอะไรดีนะครับ อาจจะตกระกำลำบากหรืออาจจะตกกระไดพลอยโจรในเรื่องบางเรื่องนะครับดูชีวิตมันไม่เหมือนดาวที่เป็นองค์เกณฑ์และเป็นมหาอุดเลยมีแต่คนทำให้เสียชื่อเสียงนะดาวเดชเป็นกาลีกุมลักษ์นะครับแต่ครูโอแนะนำให้เขาเปลี่ยนชื่อโดยนะครับโดยแก้นะครับแก้โดยการที่ไปเลือกดาวที่มันมีกำลังที่สุดในดวงมาตั้งนะครับจริงๆหลักการของหมอเถาวัลย์เราอ่าไม่ได้เอาแค่ดาวสีมนตรีมาตั้งเราต้องไปดูว่าดาวอะไรเด่นในดวงนะครับพฤหัสตัดทิ้งเลยครับเป็นองค์ปฐุมเกณฑ์ก็จริงแต่เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะดาวเสาร์เดชเขาไม่ตั้งอยู่แล้วครับตั้งปุ๊บเดชเนี่ยทำให้อายุเป็นกาลีป่วยบ่อย จันทร์เป็นกาลีตัดทิ้งอาทิตย์อ่าอาทิตย์เป็นมนตรีและเป็นเกษตรพอไหวไหมอ่าอาทิตย์ก็พอไหวอ่าถูกไหมพุธก็ไม่ได้เพราะพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอีกเรือนหนึ่งอังคารก็เป็นนิจอาจจะไม่ค่อยเหมาะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะดังนั้นดวงชะตานี้ถ้าหากจะแก้ดวงอ่าอาจจะตั้งโดยใช้นามอาทิตย์นะครับมาตั้งอ่าออ่างที่ออกเสียงสระนะครับขึ้นต้นนะนี่คือหลักง่ายๆในการใช้นะการตั้งชื่อเพื่อให้สมพงษ์กับดวงชะตาเห็นไหมครับคนคนนี้ ดวงดีแต่ใช้ชื่อไม่ดีเพื่ออ่าใช้ชื่อไม่ดีเพราะชื่อที่มันไม่ดีเนี่ยส่งผลให้ดาวเสาร์ที่กุมลักกลายเป็นกาลีใช่เลยอ่าเรียบร้อยนะครับก็เปลี่ยนชื่อไปก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดความสมดุลกับชีวิตขึ้นนะครับในช่วงจังหวะเวลาไหนตอนนี้พฤหัสจรเล็งลักก็น่าจะดวงดีนะครับผมมีดวงตัวอย่างหนึ่งน่าสนใจคือเจ้าตาเกิดวันศุกร์ลัคนาราศีสิงห์ดาวราหูกาลีกุมลัก นะครับดวงนี้ไปดูดวงกับคนอื่นนะครับไปดูดวงกับใครเนี่ยก็จะทายว่าเจ้าตาจะเอาดีไม่ได้ในเรื่องคู่เพราะคู่เป็นกาลีกุมลัก แต่ดวงนี้ดันตั้งชื่อโดยการใช้นามดาวพุธนอนเนนนะครับนอนเนนในการใช้เป็นอักษรขึ้นต้นชื่อนอนเนนเป็นนามดาวพุธพุธเนี่ยจะส่งผลให้ดาวราหูที่กุมลักกลายเป็นสีของชื่อ นะครับส่วนกาลีของชื่อคืออังคารไปอยู่วินาศลักเห็นไหมเอากาลีไปทิ้งขยะส่วนดาวสีที่ส่วนดาวกาลีที่กุมลักเดิมอย่างราหูกลายเป็นสีของชื่อเฉยเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับทำไมชื่อจึงมีอิทธิพลกับดวงชะตาเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อที่ดีเราจะต้องพิเคราะห์ที่ดาวและดวงชะตาด้วยนะครับใครที่เรียนคอร์สการตั้งชื่อนะครับเพื่อให้สมพงษ์กับดวงชะตาของครูโอไปครูว่าน่าจะทราบนะครับและหลักการก็เขียนลงในหนังสือด้วยนะครับท่านไหนที่อยากจะเรียนหรืออยากจะซื้อหนังสือก็ติดต่อเข้ามานะครับอ่าตามหน้าจอที่ขึ้นนะครับตามช่องทางนี้นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามหาเวลาทำวิดีโอนะครับให้ทุกท่านได้ได้เรียนรู้กัน ไปละเอาไว้โอกาสหน้าค่อยว่ากันสวัสดีทุกคนครับ